โคมแดงต้องคำสาป สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหาคำแนะนำในชีวิต หรืออยากรู้เรื่องราวลึกซึ้งจากพลังของโลกวิญญาณ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ กดติดตามช่อง เสียงแห่งโลกวิญญาณของเรา แล้วคุณจะได้รับโอกาสดูดวงฟรี เพียงแค่กดไลค์ กดติดตาม แล้วแค่ปักฐานการกดติดตามส่งมาที่ช่องทางการติดต่อของเรา LINE 648 of Fax หรือ Expluvia Moon เท่านี้ก็รอรับคำดูดวงฟรีจากเราได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน การเงิน หรือโชคลาภ พร้อมช่วยคุณค้นหาคำตอบที่คุณต้องการ อย่ารอช้านะคะ ยิ่งกดเร็ว ยิ่งได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร กดติดตามตอนนี้แล้วมาค้นพบคำตอบจากพลังแห่งจักรวาลไปด้วยกันค่ะ โคมแดงต้องคำสาป ในย่านชุมชนเก่า มีตลาดแห่งหนึ่งที่คึกคักในช่วงวันตรุษจีน ผู้คนต่างมาซื้อของไหว้และของประดับบ้านเพื่อเสริมสิริมงคล ชายคนหนึ่งชื่อเก่ง ตัดสินใจเดินทางไปที่ตลาดนี้เพื่อหาของตกแต่งบ้านให้เข้ากับบรรยากาศปีใหม่ขณะเดินผ่านร้านค้า เขาเห็นโคมแดงเก่าแก่คู่หนึ่งแขวนอยู่ในร้านขายของโบราณ โคมทั้งสองมีลวดลายมังกรทองที่สวยงามสะดุดตา แต่กลับมีราคาถูกอย่างน่าประหลาดเจ้าของร้านเป็นหญิงชราหน้าตาดูเศร้าหมอง เธอเตือนเก่งว่าโคมคู่นี้มีประวัติ คนที่ซื้อไปอาจไม่อยากได้มันกลับคืนมา แต่เก่งไม่สนใจ คิดว่าเป็นแค่คำพูดล่อให้คนกลัว เขาซื้อโคมแดงคู่นั้นและนำกลับไปแขวนที่หน้าประตูบ้าน ในคืนวันตรุษจีน เก่งจุดไฟในโคมแดงที่แขวนไว้เพื่อให้แสงสว่างและเพิ่มสีสันให้บ้าน เขารู้สึกภาคภูมิใจในโคมแดงที่งดงามนี้ แต่เมื่อเขามองไปที่หน้าต่าง เงาสะท้อนในกระจกกลับทำให้เขาขนลุก เงาของโคมแดงมีรูปร่างของผู้หญิงในชุดแดง ยืนอยู่ด้านหลังโคม เธอมีเส้นผมยาวและสายตาของเธอจ้องตรงมายังเขาเก่งหันกลับไปดูที่โคม แต่ไม่มีอะไรผิดปกติ เงานั้นหายไปแล้ว ในคืนถัดมา เก่งยังคงจุดไฟในโคมแดงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขารู้สึกเหมือนมีคนเดินผ่านหน้าต่างทั้งที่เขาอยู่คนเดียวในบ้านขณะที่เขากำลังจะดับไฟในโคม เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาดังออกมาจากโคมแดงว่าช่วยข้าด้วย เสียงนั้นเย็นเยียบและเต็มไปด้วยความเศร้า เก่งรีบดึงโคมแดงลงและดับไฟทันที เช้าวันรุ่งขึ้น เก่งตัดสินใจกลับไปถามหญิงชราเจ้าของร้านเกี่ยวกับประวัติของโคมแดง เธอเล่าว่าโคมแดงคู่นี้เคยเป็นของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกบังคับให้แต่งงานกับคนที่เธอไม่ได้รัก เธอจุดโคมแดงในคืนแต่งงานและตัดสินใจกระโดดน้ำตายเพราะความทุกข์ เธออาจจะยังติดอยู่ในโคมแดงที่เธอรักมากที่สุด หญิงชราเตือนอีกว่าวิญญาณของเธออาจจะตามมาอยู่กับเจ้าถ้าเจ้าจุดไฟในโคมต่อไป เก่งไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้ เขากลับบ้านและตัดสินใจจุดไฟในโคมแดงอีกครั้งเพื่อลบความกลัว แต่ครั้งนี้เงาของหญิงสาวในชุดแดงปรากฏชัดขึ้นกว่าเดิม เธอไม่เพียงแค่ยืนอยู่ในเงาสะท้อน แต่เธอเริ่มเคาะหน้าต่างด้วยมือที่ซีดขาว และพูดด้วยเสียงเย็นชา บ้านนี้ไม่ใช่ของเจ้า ข้าจะอยู่ที่นี่ เก่งหวาดกลัวและรีบถอดโคมแดงลงไปเผาทิ้งในทันที แม้เก่งจะเผาโคมแดงไปแล้ว แต่ทุกครั้งที่เขาเดินผ่านหน้าต่างในเวลากลางคืน เขายังคงเห็นเงาของผู้หญิงในชุดแดงยืนมองเขาอยู่ในกระจก ข้อคิดจากเรื่องนี้ 1. สิ่งของบางอย่างมีประวัติและพลังงานที่เราอาจไม่เข้าใจ 2. การไม่ฟังคำเตือนอาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง 3. บางครั้ง การปล่อยวางและไม่ครอบครองสิ่งที่ไม่ใช่ของเราอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุด จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของโคมแดงต้องคำสาป หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ